ได้ไหมจ๊ะ
อ่ะ
สามตัวสุดปังไอ้สามตัวเด่นสามตัวเด่น
สาม สามตัวเด่นสุดสามตัวเด่นหรือสามตัวแดง
สามตัวเด่นสุดปังเลขท้ายหลักหน่วยหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ชัดขึ้นสามตัวแดงให้ก่อนอ่าสามตัวแดงอาจารย์ชัด
ของรางวัล อ่ะสามตัวแดงก่อนนะได้ได้ มีพี่ๆโทรเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่จ๋ากราบขออภัยค่ะช่วงนี้ร้อยหินจ้ะนะคะร้อยหินจะรีบร้อยให้เสร็จให้ให้เสร็จเพราะว่าวันที่สิบสามพวกเราจะไปฉีดวัคซีนกันนะคะเราจะไปรับวัคซีนกันค่ะนะคะ
ค่ะ อ่ะ อาจารย์คะอ่ะเดี๋ยวจะชัดขึ้นสูตรสองตัวนะครับใครไม่ทันสูตรสองตัว
จ๋า อาจารย์อาจารย์บอกอ่าธูปหรือยังคะว่าให้ add ไลน์
add ไลน์อ่ะสำหรับแฟนเพจนะครับที่ตามของอยู่แล้วยังไม่ได้ของนะครับอาจารย์ชัดอยากจะให้แฟนเพจได้ add ไลน์ก่อนเนาะเพราะว่าอาจารย์ชัดจะเมื่อคืนนี้ส่งไปแล้วรอบนึงเดี๋ยวใครยังไม่ได้เดี๋ยวคืนนี้จะส่งให้อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวใครยังไม่ได้คืนนี้จะส่งให้อีกรอบนึง
ใครที่ยังไม่ได้เลขธูปคะพี่จ๋าใครที่ยังไม่ได้ธูปใครที่ยังไม่ได้ธูปบอกของเอ๊ะของยังไม่ถึง
add ไลน์ add ไลน์อาจารย์ชัดตรงนี้นะครับ add ไลน์อาจารย์ชัดตรงนี้นะ
อ่า
คิว อาร์ code แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่าไอ
ไอ ดี ไลน์
ดี ไลน์นะครับ แอทซี
ไอ ดี
เค เก้าเจ็ดสอง นะครับมา
จ้ะไอ ดี ไลน์นะคะมีตัว at นำหน้าก่อนนะ แอท ซี เค เก้าเจ็ดสอง นะคะที่รักนะ
ครับผม
นะอยากให้ที่รักได้ add ไว้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ชัดเขาจะส่งเลขธูปให้แต่เป็นความลับของเราเพราะว่าเราโดน Messenger โดนบล็อกเจ็ดวันค่ะอาจารย์ตอบกลับไม่ได
ครับ ตอบ้เราตอนนี้อาจารย์ชัดตอบข้อความแฟนเพจท่านไหนไม่ได้เลยนะครับเจ็ดวันนะครับโดนบล็อกอยู่
นะแต่ปริ้นใบเสร็จได้ปกตินะพี่จ๋านะคะแต่ครั้นี้มันก็มีตกหล่นแบบบางคนเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยพิมพ์ชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์มาแต่ไม่มีใบเสร็จเงินโอน
นะโดน ครับ ครับ
บางคนบางท่านมีใบเสร็จเงินโอนส่วนใหญ่จะมีใบเสร็จเงินโอนและพิมพ์ว่าโอนแล้วแต่ว่าบอมีชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ บางคนบอกได้ยินเสียงก็ชื่นใจแล้วค่ะ
อ้ายสวัสดีค่ะที่รักต้อนรับเข้าสู่พลังงานหวยค่ะนะคะวันนี้ผู้หญิงไม่ได้มาหน้าหวยดูผู้ชายหน้าหวยก่อนนะคะที่รักนะ
อ่ะเลขอะไรครับ
อ่าเดี๋ยวสิจ้าเรียกไลค์เรียกแชร์ก่อนนะจ้าพี่จ๋า
ห้าพันแล้วจ้าไม่ต้องเรียกแล้ว
ห้าห้าพันแชร์แล้วเหรอ
แฟนเพจเราน่ารัก
อุ้ยแต่แล้วน่ารักจริง
แฟนเพจเราได้ห้าพันแล้วนะ
สาธุใครกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้อาจารย์เคขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันในงวดนี้นะพี่จ๋านะ นะจ๊ะอ่ะชุดสองตัวมาแล้วนะ
อ่ะ สองตัวมาแล้ว
ชุดสองตัวเนี่ยอาจารย์เคชุดที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์เคเน้นให้คือเจ็ดสามหนึ่งเก้านะ
ครับ
ระวังกระดกเป็นหนึ่งหกอันนี้คือชุดที่หนึ่งถ้าพี่ๆชอบท่านไหนที่ชอบแค่ชุดที่หนึ่งก็คือ อ่าไปหาลอตเตอรี่คือเจ็ดสามหนึ่งเก้านะระวังมันกระดกเป็นหนึ่งหกเท่านั้นเองนะจ๊ะพี่จ๋านะ
โอ้หลายคนบอกได้รับของแล้วนะดีใจด้วยนะครับ
จ้าจ้า อ่ารู้สึกว่าแอดมินเคลียร์เมื่อสักครู่ได้คุยกับพี่ที่เขาเปิดเปิด Messenger อ่านนะคะ
ครับครับ
อ่ารู้สึกว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการเปิด Messenger อ่านและและและอีกประมาณวันวันพรุ่งนี้อีกเต็มๆจะเป็นวันแพ็คค่ะตอนถึงถึงตอนเย็น นะคะ
อืม
ก็เป็น คิวตอบใกล้หมดละค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็เหลือแต่คิวแพ็ค
เดี๋ยวเหลือเหลือเปิดในในระบบ
ในระบบเฉยๆ
ซี เอฟ หลังบ้านเช็ค
ซี เอฟหลังบ้านแต่ว่าถ้าเกิดว่าเช็คเช็คเช็ค
เช็ค วันที่สามสิบ
คนตกเช็คเขาเรียกเช็คคนตกหล่นค่ะอาจารย์แต่ว่าในระบบที่ปริ้นระบบหลังบ้านเราเนี่ยปริ้นเรียบร้อยหมดแล้วค่ะอาจารย์
อืมรอแพ็คของส่งอยู่อืม
อ่าแล้วก็น้ำปลาร้ามาเมื่อคืนนี้ค่ะวันนี้ได้แพ็ค
พี่นัทบอกคิดถึงจังเลย
คิดถึงคือกันนะนะพี่จ๋าอาทิรักขาชุดสามตัวสุดปังขึ้นเลยแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
พรุ่งนี้นะ อ่ะ อ่ะ
สามตัวสุดปังมา
อาจารย์บอกมาเลยอาจารย์บอกมา
สามตัวสุดปังก็ที่เป็นหนึ่งสี่สอง
อ่ะทบทวนก่อนนะครับทบทวนก่อนนะ
อ่าทบทวนก่อนนะแล้วก็จะเดี๋ยวจะไปบอกเลขที่ยังไม่ได้บอกนะที่รักนะ
อ่ะหนึ่งสี่สองทบทวนกันก่อน
หนึ่งสี่สอง เจ็ดหกเก้า หกเก้าเก้าหกเนี่ยสวยสวย
เดี๋ยวนะ
อาจารย์ชอบอาจารย์แค่ชอบเองนะส่วนตัว
อ่ะ
แล้วก็สองหกหนึ่งค่ะที่รัก
อันนี้ทบทวนกันก่อนนะครับทบทวนกันก่อนนะ
อ่า สองหกหนึ่งเดี๋ยวเราทบทวนทีเดียวเลยนะที่รักจะได้ที่รักจะได้อันนี้ไปจ้ะที่รักขาจะได้ไปครบเลยนะนะ
ทบทวนชุดแรกที่อาจารย์เคให้นะครับทบทวนชุดสามตัวที่อาจารย์เคให้รอบแรกนะหนึ่งสี่สอง เจ็ดหกเก้าและสองหกหนึ่ง
อ่าเลข
เลขชุดนี้เป็นชุดแรกที่อาจารย์เคให้เลขสามตัว
เขาเรียกสามตัวสุดปังซื้อได้ทั้งสามตัวข้างหน้าลอตเตอรี่และสามตัวข้างท้ายลอตเตอรี่ค่ะมีสิทธิ์ลุ้น
อ๋อ สาม สามตัวสุดปังนี่คือเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้าย
ค่ะสามารถซื้อได้ทั้งสามตัวหน้าลอตเตอรี่และสามตัวท้ายลอตเตอรี่มีสิทธิ์ลุ้นสามตัวหมุนสี่ครั้งนั่นแหละ
แต่โดนแต่แต่คือเข้าบ่อยนะ
เข้าบ่อย
อาจารย์ชัดเคยซื้อแล้วถูกด้วยนะ
บางบางงวดเนี่ยเข้าสองงวดติดกันเลยนะสามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่อะค่ะนะคะ
อืม ครับเนี่ยรอเลขอาจารย์ให้ครบก่อน
เลขแรก อยากจะบอกแฟนเพจจังเลย
อ่ะเลขอะไรคะ มา
สองห้าสามคุณคุณไหมแต่อย่าพูดนะมันมาจากไหน
มาจากไหนอะสองห้าสาม
สองห้าสามมาจากสูตรสิจ้าอาจารย์ สองห้าสามคือเลขอะไรแท้ คือเลขอะไร
อ๋อสองห้าสาม
อย่าบอกนะที่ที่รักห้ามพูดนะที่รักห้ามพูดนะ
สองห้าสาม
มา มาตรงกับเลขสูตรพอดีเลยค่ะ
ตรงกันเลย
อันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย
อ้าวตรงและ
ของท้ายรางวัลใหญ่
ตรงอาจารย์ก็ไม่ตัดออกด้วย
ไม่ตัดค่ะหนูไม่ตัดออกเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าหนูอยากจะบอก
เหมือนกับเอามาเอามา confirm เลยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆบางคนบางท่านถ้าเกิดว่าเขาคำนวณเจอตรงกับเลขอย่างอื่นที่เราให้ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะตัดทิ้งแต่อาจารย์แค่คิดแล้วว่าเอ้ยมันก็เป็นการการันตีว่าเฮ้ยสูตรกับ
อืม อืม
เลขอย่างอื่นเนี่ยมันคือเข้ากันแท้
อ๋อ
มันสลับที่กันอยู่เฉยๆอาจารย์
เดี๋ยวเล่าเล่าฝันให้ฟังเมื่อคืนว่า ไม่ไม่
ห้ามเล่าห้ามเล่า
เดี๋ยวไม่ไม่เล่าเนื้อเรื่องไม่เล่าเนื้อเรื่อง
อ่า
แต่เมื่อคืนเนี้ยฝัน เมื่อคืนนี้ใส่จะนอนอิ่มนอนนอนเต็มอิ่มนะนอนฝันแบบ ฝันเป็นเรื่องเป็นราวแบบว่าเป็นเหมือนแบบ มีมี มี เหตุการณ์มากมายในฝันครับตื่นเต้นระทึกใจ
เจ้าตัวเองใช่ไหม
อืม
เจ้าตัวเองตื่นเต้นระทึกใจระทึกใจเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องเลขนี่แหละมีเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับเงินเนี่ย
มันเป็นเรื่องของการนับจำนวนหรือเห็นภาพจะๆหรือว่าเป็นการเป็นการบอกใบ้จากจำนวนเงินเป็นการบอกใบ้จากอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ในฝันนะมันคือมีหยิบเงินขึ้นมา แล้วก็
แล้วก็นับ
แล้วก็เห็นว่ามีเท่าไหร่ แล้วก็ให้คนหนึ่งไปเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อมีบวกมีลบมีคูณหาร
ไม่มี
สงสัยจะสอนการบ้านน้องอาชาชาจัดนะอาจารย์
ไม่มี ก็คืนนี้ก็คือฝันว่าฝันว่า หยิบเงินขึ้นมามีเท่านี้แล้วให้คนไปเท่านี้แล้วแล้วเหลือเท่านี้
จ้ะ จ้ะ เอาเอาละเอาละ ยังไงอะแฟนเพจจ๋า ยังไงอะคะเนี้ย สองห้าสามสุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะที่รัก สองห้าสามสุดปัง
สุดปังนะอ่า
อ่า
ลบออกไงเดี๋ยวลบออก
อ่ะเอามีเท่าไหร่อ่ะอ่ะ ในฝันก่อนนะมีเท่าไหร่อ่ะ มี <laughs> แฟนเพจบอกว่าอยู่เพจนี้สนุกจัง ผัวฝันมั่งเมียฝันมั่งนะที่รักนะ <laughs> อ้าวเลขฝันอาจารย์ชัดนะฮะกินอิ่มมากก็นอนฝันมากนะที่รักนะ <laughs> แต่อาจารย์ชัดเนี่ยปีนี้เขาปีวัวทองนะ
ไม่รู้มันอาจจะกินอาจจะกินเยอะไปอาจจะอิ่ม อาจจะกินอิ่มเกินไปแล้วก็เลยนอนฝันหรือเปล่าเราไม่รู้นะ
<laughs> อ่าเลขฝันเลขฝัน
ที่เราบอกว่าที่อาจารย์ชัยบอกว่าชอบห้าสามอ่ะมันไม่รู้นะมัน ก็เมื่อคืนนะก็ก็คือฝันว่าเราแต่เรื่องอ่ะมันมีเรื่องในเรื่องอ่ะเยอะ เรื่องในเรื่องฝันอ่ะเยอะ เลขต่อไป
เลขต่อไป
เลขเลข อันนี้สามตัวอะไรนะ
จ้ะ
สามตัวอะไรนะ
สามตัวเด่นค่ะ
สามตัวเด่นอ๋อ
สามตัวเด่นเลขต่อไปค่ะ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามศูนย์
อ้าวเหลือสามอ๋อ ในฝันเหลือสามร้อยนะ
อ้าวอาจารย์อาจารย์อาจารย์จะยุ่งกับเลขสูตรหนูที่เนี่ยเดี๋ยวแฟนเพลงงง
ก็เหลือสามสามร้อย
หนึ่งสามศูนย์สุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะที่รักค่ะ
ชอบจังเลยมีเสียงแต่ไม่มีหน้า อ่ะมา
ทำไมอาจารย์ต้องต้องว่าหนูด้วยอ่ะ หนูเป็นคนที่น่ารักอย่างนี้แหละอาจารย์ศูนย์เก้าหก
มามา
ศ
ศูนย์อ้าว้
ูนย์เกาหกค่ะ
ศูนย์เก้าหก
อืม งวดนี้นะแต่ศูนย์เก้าหกนะอาจารย์เขาจะเป็นอะไรได้บ้าง ศูนย์เก้าเก้าค่ะ อาจารย์พิมพ์ให้หน่อยค่ะแตกแตกหน่อให้หนูหน่อยค่ะนะศูนย์หกหก
โอ้โหเดี๋ยวนะ
อ่าแล้วก็ศูนย์
เลยเลยบรรทัดเดินไหม
หกเก้าค่ะ
เดี๋ยวนะศูนย์แล้วเป็นศูนย์เก้าเก้าใช่ไหม
อ่าเป็นศูนย์เก้าเก้า
แล้วก็เป็นศูนย์
เป็นศูนย์หกหก
หกหก
และเป็นศูนย์หกเก้าค่ะ
อ๋อไม่ต้องกลับอาจารย์ ไม่ต้องกลับ
ต้องกลับสิคะอาจารย์
หกเก้าไม่ต้องกลับ
หกเก้าไม่ต้องกลับเหรอ
เก้าหกไม่ต้องกลับหกเก้า
เก้าหกหกเก้าไม่ต้องกลับเหรอคะ
ไม่ต้องกลับ
อ่างั้นต้องเป็นศูนย์เก้าเก้ากับศูนย์เก้าหกนะคะ นะ อ่า อันนี้เป็นการคำนวณความน่าจะเป็นนะ
ไม่ต้องกลับ เพราะว่าแฟนเพจเขากลับกันเองอยู่แล้ว
อ่าแฟนเป็ดเขาเขา
อ่ะอาจารย์เคเขาเติมให้เป็นศูนย์เก้าเก้าก่อน
พี่มณีก็บอกว่าถ้าเกิดสิบหกกันยาในตอนเช้าวุ่นวายนิดนึงนะน่าจะเขียนสมุดการคำนวณนะฮะนะตอนอ่าบ่ายตื่นนะคะ
อาจารย์อาจารย์สมุดอาจารย์มาดิอาจารย์สมุดอาจารย์มาหน่อย
จ้ะ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก เฮ้ยไม่ได้โชว์ไม่ได้เนาะโชว์ไม่ได้
ไม่ได้ อาจารย์จะชวนอาจารย์จะชวนหนูมันมันปลดบล็อกวันที่สิบสี่นี้นะอาจารย์อาจารย์จะให้มันบล็อกต่อเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อยากจะโชว์สมุดแค่ไหนก็ไม่ได้นะคะสมุดวิชาการของอาจารย์เคนะคะ
วันนี้น่ารักทั้งคู่เลยค่ะขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋าขอให้เราเฮงปังดังรวยอ้าวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
น่า น่ารักแต่ไม่เห็นหน้านะวันนี้
น่ารักนะเห็นเสียงก็รู้ว่าหน้าสวยแค่ไหนนะคะพี่จ๋านะอาจารย์เคจ๋าอาจารย์เคจะเน้นเลขให้แล้วนะคะ
อ่ะมา
ว่า นะคะ นะพี่บังออนหินกำลังร้อยอยู่จ้ะนะจ๊ะ
หินหินยังร้อยไม่เสร็จเลยครับ
หินเนี่ยอ๋อแต่ว่าเหลือขมวดอีกสองวันค่ะอาจารย์อันนี้เสร็จจริงๆแล้วแบบหมายถึงว่าน้องแอดมินเขาเก็บแบบตกหล่นมาหมดเลย
อ่ะ อาจารย์บอกแฟนเพจสิทำไมอาจารย์ชัดถึงเอออาจารย์เคถึงมาไลฟ์สดไม่ได้สามวันแล้ว
สามวันนั่งร้อยหินอย่างเดียวเลยที่รัก เพราะว่า ให้น้องแอดมินเขาแบบว่าค้นหาของคนที่ตกหล่นของอะไรอาจารย์เอาแบบแบบหมดเกลี้ยงให้เกลี้ยงจริงๆเลยที่แบบว่า
ครับ
เราจะได้กล้าปล่อยในรอบต่อไปเดี๋ยวเราต้องส่งรอบนี้ให้ครบแบบหมายถึงว่าไม่มีตกหล่นอยู่แล้วไงค่ะอาจารย์นะคะ
ครับ ครับ อือฮึ
นะอาจารย์แค่ร้อยหินก็ที่ที่รักขาคิดถึงจะตายนะคะคิดถึงมากคิดถึงมาคิดถึงอยากเห็นหน้าแฟนเพจจะแย่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าร้อยหินนะคะตอนร้อยหินเขาไม่แต่งหน้าไม่ทาปากนะที่รักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเคยเจอกันปากแดงแป๊ดนะคะมาเจอกันตอนปากไม่แดงปากอมชมพูอาจารย์แค่มีความรู้สึกว่าอาจารย์แค่สวยจืดนะคะ